สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบีมคนเดิมนะครับ เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับคอนเทนต์ของเกม Terraria ในวันนี้ผมมาพูดถึงไอเทม 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ เป็นไอเทมที่เรียกได้ว่ามันจะค่อนข้างดีมากๆในช่วง pre hard mode เพราะว่ามันจะเป็นไอเทมที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปยังพื้นที่ต่างๆในโลกได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และนั่นผมพูดถึง 2 ไอเทมด้วยกัน นั่นคือ Magic Conch และก็ Demon Conch นะครับคำว่า Conch ก็แปลว่าหอยสังนั่นแหละครับ มันคือไอเทมหอยสังที่ทำให้เราสามารถวาร์ปไปยังที่ต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการวาร์ปไปขวาสุดของโลกใบนี้ และก็ซ้ายสุดของโลกใบนี้นะครับ รวมถึงทำให้เราสามารถลงไปยังนรกได้เหมือนกัน นี่ครับ เอาละฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับผม เรามาพูดถึงไอเทมชิ้นแรกกันก่อนครับ นั่นคือ Magic Conch หรือว่าหอยสังเวทมนต์นั่นเอง ในการจะได้ไอเทมนี้มานั้น เราต้องหากล่องที่เป็นกล่อง sandstone นะครับ ซึ่งมันอยู่ใน Underground Desert มันก็ค่อนข้างหาง่ายอยู่พอตัวเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเพียงแค่กล่องธรรมดานี่แหละ หรือในอีกกรณีคือเราตกปลาให้ได้กล่อง Oasis Crate แล้วก็ Mirage Crate นะครับ ซึ่งไอเทมนี้ก็จะอยู่ในกล่องนั้น แบบมีโอกาส drop 100%เลยนะครับ แต่ก็ต้องเผื่อใจไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าของที่มีโอกาส drop 100%มีค่อนข้างเยอะ ขนาดผมได้มา 7 กล่องกว่าจะเปิดได้นี่ก็กล่องที่ 5 เลยนะครับ โดยความสามารถของมันก็คือทำให้เราสามารถวาร์ปไปด้านซ้ายของ map หรือว่าด้านขวาของ map ได้นะครับ แต่ความเจ๋งของมันก็คือเราสามารถใช้ได้อย่างไม่จำกัด นั่นหมายความว่าเราสามารถกดวาร์ปไปวาร์ปมาอย่างเงี้ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าใครเคยดูคลิป pylon ของผม ก็น่าจะมีคำถามที่เกิดขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ นั่นคือแล้วมันสำคัญยังไงล่ะกับไอเทมนี้ เอาจริง ๆ แล้วมันก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่มี pylon นั่นแหละครับ นั่นหมายถึงคุณผู้ชมอาจจะยังไม่มี NPC ที่เพียงพอสำหรับการสร้าง pylon ได้นั่นเอง ซึ่งแทนที่เราจะเสียเวลาเดินไป การวาร์ปแบบนี้ก็เห็นผลได้เร็วที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ว่านั่นแหละครับ ถ้าเรามี pylon เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ของชิ้นนี้ก็จะกลายเป็นของที่ไม่มีความสำคัญเลยอีกต่อไป อย่างที่บอกครับ ของชิ้นนี้มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นในช่วงแรก ๆ จริง ๆ นะ เพราะว่าทะเลทรายก็เป็น biome ที่อยู่ใกล้เรามากๆ และไอเทมนี้ก็เป็นไอเทมที่หาง่ายมากๆ เช่นกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรา move on ที่ไอเทมชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่า นั่นคือ Demon Conch หรือว่าหอยสังปีศาจนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้จะมีความหายากเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โดยมันจะเป็นไอเทมสุ่มที่เราได้จากการตกปลาจากลาวานั่นเอง พอถึงตรงนี้หลายๆคนน่าจะสงสัยแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงตกปลาในลาวาได้ในช่วงต้น ความจริงแล้วมันก็มีวิธีอยู่นะครับ นั่นคือให้เราทำการจับแมลงที่เกี่ยวข้องกับลาวานะครับ ซึ่งมันจะอยู่ในนรกนั่นแหละครับ โดยจะมีอยู่ 3 รูปแบบด้วยกัน นั่นคือ Hell Butterfly Magma Snail แล้วก็ Lava Fly นะครับ ซึ่งแมลงที่ดีที่สุดนั่นคือ Magma Snail นะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่basic ที่สุดแล้วนะครับ ในด้านที่ Advanced กว่านี้เดี๋ยวผมจะสอนในอนาคตละกันนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าเรามีโอกาสโชคดีแล้วก็ เราก็จะได้หอยสังนี้ด้วยเวลาที่ไม่นานนะครับ แต่ความจริงผมนี่ใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงเลยแหละนะ ดีใจแทบตายนะครับ โดยความสามารถก็จะคล้ายคลึงกับหอยสังอันที่แล้วเลย แต่อันนี้มันจะพาเราไปยังนรกแทนนะครับ ซึ่งจากที่ผมทำการสำรวจดูแล้ว มันจะพาเรามาอยู่จุดกึ่งกลางหรือว่าจุด spawn นะครับ คือเมื่อเราทำการเปิดเกมเข้าใหม่แล้วเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เวลาเราใช้หอยสังนี้ มันจะพาเรามาอยู่จุดด้านล่างสุดพอดีเลยนะครับ โดยคุณสมบัติก็จะมีความคล้ายคลึงกับหอยสังอันที่แล้วเหมือนกันนั่นแหละ นั่นคือมันจะคอยช่วยลดระยะเวลาในการลงมายังนรกนะครับ เอาง่ายๆ คือไวขึ้นนั่นแหละครับ บางทีเราสร้าง elevator แล้วเราลงมาเนี่ยมันเสียเวลามากๆนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับหอยสังนี้ มันใช้เวลาเพียงแค่ 1 วินาทีในการลงมายังนรก ซึ่งมันก็ประหยัดเวลามากๆเลยนะครับ ถึงตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงสำหรับ Magic Conch หรือว่าหอยสังเวทมนต์ที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นะครับ ไอเทมนี้ถึงแม้ว่ามันจะเหมาะในช่วงต้นของ Pre Hard Mode แต่ว่าในช่วง Lunar Event ไอเทมชิ้นนี้ก็จะมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ เนื่องจากว่าอีเวนต์นี้มันจะแบ่งหอคอย Celestial Pillar เป็น 4 จุดด้วยกัน ซึ่งมันก็จะครอบคลุมทั้ง map เลยนะครับ และเมื่ออีเวนต์เกิดขึ้นเมื่อไหร่ เราจะไม่สามารถใช้ pylon ได้ และนั่นแหละครับ Magic Conch ก็จะมีความสำคัญขึ้นมา โดยมันจะช่วยทำให้เราไปยัง pillar ที่อยู่ไกลสุดของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นซ้ายสุดของ map หรือว่าขวาสุดของ map ก็ตาม ไม่ต้องเสียเวลาเดินจากบ้านไปยังที่ไกลๆ และถ้าเราตายเราก็ต้องเสียเวลาเดินอีกนะครับ ถ้าเรามี Magic Conch ไว้ในตัว มันจะลดระยะเวลาในการเดินทางไปมากเลยทีเดียว เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับไอเทมทั้ง 2 ชิ้นนี้หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับ ความจริงแล้วมันยังมีไอเทมอีก 2 รูปแบบที่เห็นอยู่ในกำแพงตอนนี้เลยนะครับ มันก็คือฟองน้ำที่สามารถดูดซับน้ำพวกต่างๆ ได้อย่างเช่น น้ำธรรมดาหรือว่าลาวานะครับ ผมได้มาชิ้นหนึ่งแล้วแหละนะครับ อย่างที่เห็น แต่ว่าอีกชิ้นหนึ่งมันค่อนข้างที่จะหายากมากๆ เดี๋ยวถ้าผมมีเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันเนาะเอาละครับ คลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อน ก็สั้นนิดนึงนะฮะ ยังไงก็ขออภัยด้วย แต่ว่าไปแล้วครับผม เจอกันใหม่ครั้งหน้าฮะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดและคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ